มัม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 
อื มอร่อยเหรอ หิวข้าวแล้วสิเรานะ
อืมเอาอย่าหมุนไหลหนู อือตะ
เอ้ย
หมุนนี้เลย
นาลี
เอากินน้ำแล้ว ปักปักปัก
กินน้ำรองน้ำลูกอืมเก่งจังเลย อุ้ยหนูชอบอุ้ยอร่อยจั
อ้าม เดี๋ยวพรุ่งนี้ใจไก่แดงให้ด้วยวันนี้รีบ
ง
ปักปักปัก
เชฟเอนะคะ
ดีค่ะ กินเลยไหมครับ
พวกเธอหน้าเหมือนกันมากเลย <laughs> นี่นะ อ่ำมัมมัม
คือพ่อแม่หอมเป็นที่ต่อย
อ่ำมัมมัมมัมกินแล้วก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดนะคะ
มัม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  เวลาเพิ่นเคี่ยวเลยเนี่ยอาหารเพิ่น
อืม
ให้เคี่ยวอ่ะเก้าเดือนแล้ว
เก้าเดือนแล้
เคี้ยวเยย
ว หนู
แต่แต่เขาบอก
ตะจ้าตะจ้า
โอ้คนสื่อตัวบ่
ตะจ้าตะจ้าวู้ยบางยกเท้าขึ้น
ตึงลึงตึงลึง อ่ะมัมมัมมัมค่ะ
มัม
มัม เก่งมากเด้อ
ยัง
อืม อ่า
ยำเป็นกินยำแบบแบบแบบ
เยอะ
เออ
แบบแบบ
บุรีบุรีรัมย์เขาเจ้าอยากได้อีหยังเขาแค่นั้น
หลายหม่องอยู่
โอ้ยกับ
อ่ะมัมมัมมัมอ่ะมัมอร่อยจังเลยค่ะ
บ่มานี่มันว่าบุรีรัมย์
อร่อยจังเลย
โอ้ยมันก็มืดแล้วเนาะ
คุณน่ะ บุ้ยกินขนาด้เลย
โอ้ยหิวข้าวอีหลี อุ ยไปเที่ยวมาหิวข้าวมัน
หิวข้าวติเด็ก
เก้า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 เออ
พอพาขี่รถเรียนแล้วหิวข้าวเลย อ้าหมดแล้วอาปากกับ อุ
อ้ืม
ยจะโตเป็นสาวแล้วตัวนี้
จะมาหมุนอย่างหนูอ้อม
อีกมันยอด รถแตก
อาบน้ำมากินนมนอนเด้อ
อ้าม
ฟังเลย
เด้อ
แก้ว
โอ้ย
อย่าเอามันนอนมันค่ำแล้วมันสิคือมันคืนนี้มันจะลุกมาเล่นแล้ว
ความ อี
เพื่อนน่ะ โอ้ยยิ้ม
อันนี้ว่ามันคืนหกทุ่มเรียนเสยตีหนึ่ง
เดี๋ยวแกนะอาบักอ้าหมดแล้วเหรอจ๊ะ
ถ้ามัน
อื
โอ้ยอร่อยมาก
ม อ่ะตบมือค่ะอร่อยไหมคะตบมือค่ะตบมือค่ะ
อ่ะตบมือก่อนอร่อยไหม
ตบมือแปะแปะ คุณนะ
ตบมือเอาตีนเขาเรื่อง
อัน
เพื่อนนะเพื่อนนะเพื่อนนะ
ผู้บ้านนี่ผู้ใดเอาเขาไปนอนนั่นแหละมันตื่นเขามาเล่นมันตื่นบริโนอน
อ่ามามา โอ้ยเฮ็ดดีๆนะ
ใจเย็นๆเด้อวันทองแตกแล้ววันเด้อ
มามา
วันทองแกนแล้ววะเธอคือกินกันเถอะเธอ
อีหนู
อ่า
วันเหนียว
อร่อยเหรอคุณน่ะ
น้ำน้ำ
อุ้ย
มากินน้ำกินน้ำ
มัมมัมน้ำค่ะ มัมมัมน้ำ ห่วยขอความขึ้นรั่วเถอะเนาะผู้ขายตัว
<laughs> คันบ่บอก
แช่ไปอีกได้ป่ะหัน
คันบ่บอกบ่ซื้ออีเดียคนนี้เนาะ
<laughs>
เอาไปหัวยังน้ำเพิ่นมัน
ว่า
ว้า
ขายยางแม่น
ว้า
ขายตัวที่
อาหม่ำข้าวก่อนเดี๋ยวพาไปเลาะ
มัมมัมมัมบัม
เออล่ะเออล่ะ
วะ หันหน้ามาติละลูก
ผู้ป้อนนี่สามสิบหกองศาแล้วนี่ อ่ามามาอืม
อีโต
โอ้
อยู่ร้านขายหยังก่อน
ย
หมูหน่อย เต็มข้างเลยลูก
หมูเอ้ย
อ้าปากลัดวุ้ย
อืม ยะ
ฉันว่ามีที่ถ้าไปเที่ยวเมื่อคืนนี้
อืมยำเก่งขนาด สาวกินข้าวเก่ง
วันคืนมาเที่ยว
อืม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 
กินข้าวอ่ะ
มัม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 
กินน้ำด้วยค่ะลูก
เออ กินไปด้วยว่า
หนู
สาวสาว
สามร้อยหกสิบองศา
สาว สาว
เอาเอามาเลยแม่ยุ้ย อ่ายิ้มให้แม่ยุ้ยเอ้ย
อืม
ยุ้ยลูกสาวยิ้มทาละยุ้ย อ่า เศร้ายานแล้ว
อืมมาดูดู
อิหยังล่ะ
เจ๊ฝากมาให้
เอาคือบอกเขามาสั
ขอไปดู
ใส่ของมาโหลด กำลังกินข้าวถ่ายคลิปค่ะ
อันนะ
เอ้ยเฮ็ดกับข้าวสูตรใหม่เพิ่นกินเพิ่นแซ่บหลาย
อารมณ์ดีแท้
อีหลานัวติลูก
สร้างตรงมาจากสวกบิน
แม่ยุ้ยกินข้าวกับแกงเห็ดอยู่มื้อนี้
อันอันเพิ่นกำลังล่างอยู่อันเดียวเปล่ากินอันย่ายตอนสิตาแกงเห็ดหุ่นละโงกมาให้อยู่
กูอ่านกินไปแล้ว
พากันนั่งมึง
กูอ่านกินไปแล้วตอนนั้นมันก็ไม่ให้กูกูว่า
ล่างห้อมแล้ว
ยิ้มใจเลย
ยิ้มใจแม่ยุ้ยทำไม
เก็บมาบ่หรือว่าซื้อ
ไปเก็บจ้ะ
ยุ้ยบังยุ้ย
เพิ่นว่าซื้อนายหนุ่ม
โอ้ย
เก็บมื้อเช้านี่ล่ะ
แม่นพ่อไปก็พอไปย่ำ
โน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 
ได้จักตาได้ตาหนึ่งบ่ยยุ้ย
จ้า เห็ดขาวตาหนึ่งให้ละโงกตาหนึ่ง
โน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 
โอ้
ก็ใส่มาก
อยาก อันอยากคือเถอะเด้อลุงเพิ่นสิซื้อเพิ่นบ่ซื้อหยังเพิ่นไปหาหยังก็ได้แม่
อืมแค่เอาไปใส่จานเนี่ย
มาซิมเลย
เอาไปใส่จานมาอันสู้หมูกิน
คนสวย
อย่า
เพิ่นบ่ซื้อหยังคันเฮ็ดคันนั่น
นะ
น้องแม่น้องมีเพิ่นบ่ซื้อดอกเพิ่นซื้อแต่ซี้นงัวบ่มีก็บ่ซื้อซี้น
แม่ยุ้ยมาเล่นน้ำหนู
อันนี้ผู้ผู้ใหญ่บ้านไล่เด้
สวัสดีค่ะ
มันสิได้ขึ้นเลย
สาวไลสด ไล่พร้อมกันโลกกับฉัน
เออไล่แล้วก็จะไปทวงวานแพ้วภาพกันไล่ดีลุยกันไล่จังสิเบิ่งไผว่าซั่นเอ้าแพ้ว
หรอ
อืม
ภาพกันไล่บ่ฉันว่า
ไล่กับลูกไล่กันอันคล้ายตัว
แม่
คอนเสิร์ต
ต้องมาลองเพลง
ใครตัว
ฮะ
ต้องลองคาราโอเกะแล้วเต้นมันก็ยังแต่ก็ไล่กันซุ่มเด็กหน่อยมาเพลง
อ่า
เพิ่นว่าอยู่อั่นมีคนไปอั่นคอมเมนต์ว่าอั่น
ลูกจิ้น
อั่น มีโรคระบาดเต็มบ้านเต็มเมืองยังจะทำคอนเสิร์ตอีกไอ้พวกอีหยังนอเพิ่นว่าไม่สำนึกอีหยังอะนะ
อืม
เอฟ ซี เวลาอยู่ฉันก็เลยว่าเขาไล่กลุ่มปิดค่ะคนหลายๆมาเบิ่งนั่นบ่ได้เบิ่งอยู่หน้าเวทีคนหลายๆมาเบิ่งน่ะเขาเบิ่งผ่านทางออนไลน์จะแม่นบ่ได้หนังสือฉันว่า
เข้มเลย
อันมาคอมเมนต์ทั้งเทอมบ่
เออ
โอ้
เขาว่าเอาแน่พี่ยุ้ยวังหันกับไปป่วนพี่แพ้วได้นี่ว่าซั่นคนนี่ล่ะว่าซั่นเขาว่า
ผู้เดียวกัน
เออ
โอ้ เออ มาปวนมาอย่าง คุณพ่อทำไรเหรอคะ
อะไรคิดอยู่ว่าจะกินอะไรดี
คือสวยแท้
กินแหนมเนือง
เออกำลังกำลังบอกมาสื่อสั่งแหนมเนืองมากินแหน่กำลังมาสิว่า สั่งเดี๋ยวนี้
สั่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้
ก็สั่งเลย
ไว้สั่งพรุ่งนี้ถึงวันนี้ เอาประมาณ
ก็คือบ่ให้หนูสิสิมัน
สั่งพรุ่งนี้ถึงวันนี้ป่ะนะ
แหนมเนืองอยู่ร้านเคมันก็มีไม่ใช่หรอ
เอาไว้
สั่งโหลดสั่งของไหนมาตุซี่ยังอยู่อั่นตุซี่ยังอยู่มุกอยู่เดี๋ยวนี้
พอหน่อยไปกับซองหา
หนูขาขึ้นมาหยัง
ไปก่อน
นุซี่
หนู
ไปยัง
ไปซื้อของมาบริจาคอัน อ่ะโรงพยาบาลสนาม
โอ้ นั่งไปก็ไผ่
แล้วกับตัวเล็ก
ตัวส่วนฉันละ
สีไปส่วนหยังล่ะหนู ย่านนอนบ่หลับติบ่ได้ออกจากบ้าน นี่นะยิ้ม เอ้า ฮัลโหล อร่อยจังเลยค่ะ นาริตะ อ้า นี่นะ
โอ้ยพี่เขา
ป๊าบไหน
เขาเน้นๆเมื่อกี้อยู่พี่
อืมจะหมดแล้ว คนเก่งกินข้าว เห็นไหน
ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน
แม่สียิ้มมันจะสร้างหรอลูก
อาหนู
ว้า
พี่เสียเริ่มดีแล้ว
หันอยู่ หัน
มันพออิ่มเหรอติลูกท้องสิแตกเด้อลูก
โอ้ ตาย
ฮะ
ไหนทอง
มือรถ
แซ่บบอ
น่าจะตีแหละเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ติ้ง
แซ่บบอ แซ่บบอ
อร่อยไหมคะ
พี่ไปเสีย
หุ่นยังอาปากซะอีกอยู่
อืมพอแล้วหนูไม่ต้องแกะ
พอแล้วลูก
เดี๋ยวสองสามกำนี่แหละ
พอแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
กินไร
ดูจ่าแน่ไม่ตบมือ เก่งมากเล
กินได้
ย
เก่งแค่
บ๊ายบายค่ะ